สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสปอยสามก๊กเทพเจ้ากวนอูกันนะครับ จะเป็นไง ไปชมกันเลยครับ เปิดมาฉากแรกเราจะเห็นได้เลยนะครับ ว่าจะมีท่านผู้ใหญ่หลาย ๆ คน แกะสลักไม้เป็นรูปคน แต่ไม่ได้แกะสลักส่วนหัวไว้ แล้วก็จะมีคนที่ถือกล่องกล่องหนึ่งอะ กล่องกล่องหนึ่งแล้วก็มีใส่หัวคน แต่ในคลิปจะเห็นแค่ส่วนผมเท่านั้น แล้วก็จะเป็นโครงหน้าโครงอะไร แต่มันเป็นเงาครับ ไม่ค่อยสัมผัสได้ว่าคนนั้นเป็นของใคร เป็นของคนไหน แล้วเรื่องก็ผ่านมาประมาณ 20 ปีก่อนเลยนะครับ ตอนนั้นอยู่ในศึกระหว่างสงครามโจโฉกับกวนอู เทพเจ้ากวนอู เก่ง คนนี้เก่ง เทพเจ้ากวนอูเก่งเลย แต่ต่อสู้รบกันไปนัวเนียเลยครับ จังหวะนั้นคือนัวเนียเลย ยิงธนูกันเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว แล้วสักพักโจโฉเป็นคนชนะศึกนี้ แล้วก็ได้จับกวนอูมาเป็นเชลย แล้วโจโฉเห็นว่าความสามารถกวนอูอ่ะเก่ง เก่งมาก เก่งแบบเทพเจ้าอ่ะ เก่งแบบเทพเจ้าอ่ะ แล้วก็เลยอยากจะชวนกวนอูมาเป็นพรรคพวก มาเป็นมิตรภาพ กวนอูก็ร่วมศึกกับโจโฉ ก็คือกลายเป็นพรรคพวกเดียวกันละ ไปใส่เสื้อสีน้ำเงินละ ใส่เสื้อสีน้ำเงิน ขี่ม้าสีน้ำตาล เก่ง คนนี้เก่งเลย กวนอูอ่ะเก่งเลย แก๊งเสื้อเหลืองแดง แม่ทัพของเสื้อเหลืองแดงเขาจะใส่เสื้อสีเหลือง ขี่ม้าสีขาว เท่เหมือนกัน คนนี้เท่เหมือนกัน เก่ง เก่ง คนนี้เก่งเลยครับ ทีนี้ก็สู้รบกันไปปุ๊บ ครั้งแรกอ่ะ ฝั่งสีแดงเหลืองอ่ะกำลังจะชนะละ ไอ้แม่ทัพก็เก่งเลย ฝั่งสีน้ำเงินยิงธนูมาปุ๊บ แม่ทัพฝั่งเหลือง แม่ทัพฝั่งเหลืองก็เลยฟันปั๊บ ปัดกระสุน เหมือนปัดกระสุนปืนอ่ะ เก่งเกินอ่ะ คนเนี้ยเขาเก่งเกิน ฝั่งสีแดงก็ขว้างหอกไปปุ๊บ โดนโล่ แต่ทะลุ แทงเข้าตัว แทงแบบจึกตาย ตายเลย ฝั่งน้ำเงินเกือบแพ้ แต่ตัวหลักมา กวนอูมา กวนอูมา ขี่ม้าสามศอกมาแบบ ปับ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  คว่ำม้ามา โคตรเก่งอ่ะ โคตรเก่งอ่ะ โคตรหล่อ ใครไม่รู้เสียงหล่อเลย คว่ำม้ามา แล้วก็มาประชันหน้ากับแม่ทัพสองคน แม่ทัพฝั่งเหลืองกับแม่ทัพฝั่งน้ำเงิน ฝั่งโจโฉ ขี่ม้ากันปะทะกัน แล้วทีนี้ฝั่งโจโฉอ่ะ ไอ้กวนอูอ่ะ กระโดดจากม้า ม้าขาหักอะ กระโดดฟัน ปั๊บ ฉับเดียว ฉับเดียวเลย ฉับเดียวเลย แบบฉับเดียว ตาย ตายเลย ฉับเดียวตายเลย เก่งตั้งนาน ตายเลย สีเหลืองตายเลย คือฉับเดียวตาย ปั๊บ มีดปักพื้น ปุ๊บ ตาย สู้รบกันเสร็จแล้วใช่ไหม ฝ่าบาทของฝั่งโจโฉอะ ไอ้ฝ่าบาทหน้าหล่อ นั่งแบบ นั่งเท่เลย ไม่ได้ขรึมอะไรมาก แต่นั่งเท่ เหมือนภูมิใจที่แบบกวนอูเก่งเกินอะ แล้วก็แต่งตั้งให้กวนอูเป็นแม่ทัพฝ่ายหน้า เออ เป็นไง โคตรเก่ง แม่ทัพฝ่ายหน้าเลย ตอนแรกปฏิเสธไง ปฏิเสธเป็นมารยาท ตามจริงอะ ตามจริงอยากได้ ข้ามิอาจนู่นนี่นั่นได้ ปฏิเสธได้สักพัก ทุกคนลุกขึ้นมาตบมือ ตบมืออย่างนี้เลยเหมือนดีใจนะแต่ก็เหมือนไม่ดีใจตบมือแล้วหน้านิ่งอ่ะก็ได้เป็นแม่ทัพแบบสมบูรณ์แบบ เก่งอ่ะกวนอูก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนึงหน้าสวยเลยคนเนี้ยหน้าสวยเลยมีหน้าม้าแบบสวยน่ารักเลยผู้หญิงคนนั้นอ่ะอยากให้กวนอูกลับไปหาเล่าปี่เรื่องก็ย้อนเลยย้อนกลับไปในอดีตเลยช่วงที่กวนอูอยู่กับเล่าปี่เกิดการแบบ แอบมองผู้หญิงคนนั้นกวนอูมีความรักแหละชอบผู้หญิงคนนั้นแล้วก็มีไอ้หนุ่มสี่หน่อจ้องจ้องมองมองเหมือนจะทำร้ายสักอย่างเหมือนจะทำอะไรสักอย่างที่ไม่ดีไม่ร้าย แต่ว่าพอตกตอนกลางคืนเท่านั้นแหละไอ้สี่หน่อนั่นแหละไปยืนที่ประตูรั้วของผู้หญิงหน้าสวยจะเปิดประตูเข้าไปละ เข้าไปปุ๊บสี่หน่อนั้นตายโดนกวนอูฆ่าหมดเลยสี่คนโคตรเก่งอ่ะกวนอูเก่งมากผู้หญิงหน้าสวยอ่ะไปชอบเล่าปี่ไม่รู้ว่าชอบเลยในตัวเล่าปี่รักสามเศร้าเธอกับฉันพอตกตอนกลางคืนโจโฉมาบุก เผาหมู่บ้านได้ยินคำเดียวเลยแม่ ร้องเรียกหาแม่แม่น่าจะไม่รอดกวนอูไปกินเหล้าขาวด้วย40ดีกรีเลยกินเหล้าขาวเลยรวงข้าวด้วยมั้งน่ะกินเหล้าขาวโจโฉสักพัก เมาละทั้งคู่แต่โจโฉอ่ะน่าจะแกล้งเมานะพออยู่ระหว่างทางเดินอ่ะมามีผู้หญิง ที่จุดไฟไอ้กวนอูอ่ะเห็นภาพหลอน ว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นคนที่เขาชอบกวนอูก็เข้าไปในห้องห้องหนึ่ง สักพักเริ่มเห็นภาพหลอนละเริ่มเห็นภาพหลอนว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นมายั่วยวนมาแบบลูบไล้สัมผัสร่างกายนู่นนี่นั่นกวนอูก็ปฏิเสธทุกช่องทางเพราะผู้หญิงคนนั้นอ่ะเป็นเหมือนแบบคู่แต่งงานของเล่าปี่ ต้องเล่าก่อนว่าความสัมพันธ์ของเล่าปี่กับความสัมพันธ์ของกวนอูอ่ะเป็นเหมือนแบบพี่น้องร่วมสาบานกัน กวนอูมันจะชอบขนาดไหนมันก็ไม่สามารถเอาเข้ามาเป็นแฟนได้อะไรอย่างนี้ภาพก็ตัดไปตอนที่โจโฉกับไอ้ลูกน้องมันอ่ะเกี่ยวกับการวางยาก็คือตัวผู้หญิงนอนอยู่บนเตียงโดนฝังเข็มเหมือนให้อยู่นิ่งๆเหมือนทำอะไรไม่ได้ก็นอนนิ่งๆเลย กวนอูก็โดนมอมยาให้เห็นภาพหลอนเห็นภาพหลอนผู้หญิงคนนั้นมายั่วยวนพอโจโฉอยากให้ผู้หญิงคนนั้นเป็นของกวนอูแต่กวนอูมันไม่ยอมทำแล้วมันก็เลยแบบพยายามส่างเมาทำให้ตัวเองมีสติด้วยจิตสัมผัสกวนอูการเป็นนักล่าการเป็นนักรบของเขาอ่ะของกวนอูอ่ะก็สัมผัสได้ว่ามีคนอยู่ข้างบนปั๊บจับของขว้างใส่ปั๊บจับมาพูดมานั่งเคลียร์ว่าใครส่งเจ้ามาอะไรอย่างงี้ใครส่งเจ้ามา ไอ้คนนั้นบอกว่า เล่าปี่เป็นคนส่งมา แล้วก็จะแทงตัวเองตาย เพราะหมดภาระแล้วพอฝั่งของกวนอูรู้ว่าใครเป็นคนวางยา ทีเนี้ยแล้วกวนอูก็แบบโกรธไม่พอใจแบบไม่พอใจเลยแบบ ทำไมมาทำงี้วะอะไรก็คนอุตส่าห์คนกำลังช่วยอะไรเงี้ยแล้วไม่พอใจก็เลยพาหญิงกับกวนอูออกจากเมืองนั้นเลยออกจากโจโฉไม่ช่วยละโกรธละไม่ช่วยละจะย้ายเมืองจะไปที่อื่น จะ น่าจะกลับเมืองเดิมแล้วทีนี้ ระหว่างทางมีไอ้หนุ่มนักรบชุดดำเต็มเลยมา20กว่าคนอ่ะ20กว่าคนลุมโจโฉคนเดียวอ่ะ แล้วโจโฉเก่งเกินไงต่อให้มา มีฉากหนึ่งประทับใจแบบต่อยหมัดเดียวกระเด็นอ่ะยิ่งกว่าไซตามะอีกโคตรเก่งอ่ะ ต่อยแบบปับปับปับขนาดมีแค่หมัดนะขนาดมีแค่หมัดยังไม่ใช่อาวุธนั่นเนี่ย แล้วก็สักพักก็เริ่มใช้อาวุธก็เริ่มยึดอาวุธระหว่างทางอ่ะผู้หญิงอ่ะโดนจับไปแล้วโดนจับไปแล้ว ไอ้กวนอูมันก็เลยแบบตามขี่ม้าตัวสีน้ำตาลขี่ตามเลยเฮียเฮียอยู่เฮียเฮียอยู่ปั๊บปั๊บขับตามขับตามอะไรวะคนได้ขับม้าขี่ม้าตามขี่ม้าตามแล้วก็มีไอ้หนุ่มเสื้อดำใส่ผ้าคาดหัวสีดำ ใส่ผ้าคาดหัวสีดำไอ้เนี่ยตัวตึงไอ้เนี่ยตัวตึงเลยไอ้เนี่ยตัวตึงตัวตึงเลย แล้วก็ขี่ม้าตามขี่ม้าตามสู้กันบนม้าที่เราระหว่างทางสู้กันบนม้าโจโฉใช้อาวุธจะเป็นแบบ เหมือนจะเป็นดาบยาวที่ มีด้ามจับยาวๆแล้วก็ข้างบนเป็นดาบแต่ไอ้นั่นอ่ะจะใช้เป็นหอก จะใช้เหมือนเป็นหอกทีนี้เราก็ขี่กันสู้ไปสู้ไประหว่างทางช่วยเชี่ยช่วยเชี่ยสู้กันแบบ ปับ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  สักพัก ไอคนที่จับตัวผู้หญิงไปสามสามสองสามคนอ่ะตายหมดโดนกวนอูฆ่าตายหมด แบบโดนแทงตายเลยมั้งน่ะไอ้นั่นไอ้พวกนั้นแล้วก็ปกป้องผู้หญิงไปพาผู้หญิงเข้าไปในบ้านเข้าไปหลบที่ปลอดภัยแล้วก็สู้กับไอ้นั่นสองคน แล้วกวนอูก็เลยถามว่า ใครเป็นคนส่งเจ้ามาไอ้นั่นก็เลยบอก อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วแต่ประมาณว่าเหมือนฝ่าบาทจะเป็นส่งมาแต่ไม่รู้ว่าจริงไหม แต่ฝ่าบาทอะเป็นคนส่งมาแล้วใช่ไหมได้คำสั่งแค่ว่าต้องฆ่ากวนอูทีนี้ก็สู้สู้กันมันเลยสู้กันฉากเนี้ยมันมากต้องไปดูในหนังกันเองฉากเนี้ยมันมากสู้กันปั๊บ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 สักพักสู้กันไปสู้กันมา คนชนะมีอยู่คนเดียวแหละกวนอูกวนอูชนะกวนอูยังไงก็ชนะไอ้นั่นถูกหอกตัวเองแทงแทงกลางอกเลยปักนอนกอดกันอยู่ เป็นฉากนอนกอดอะโรแมนติกเลยอยู่เฉยก็นอนกอดกันผลักตัวออกปุ๊บมีหอกปักอยู่ ตายไอ้นั่นตายไอ้นั่นตายเลยเหมือนทีนี้ พอเริ่มสู้กันไอ้20 30คนอะก่อนหน้านั้น นี่เขาก็เลยเหมือนเขาบอกว่า มุ่งหน้าทางใต้ไม่คงจะไม่ปลอดภัยเขาก็เลยจะไปทางเหนือแล้วเขาก็มุ่งหน้าไปทางเหนือต่อเพราะเขาคิดว่าทางเหนืออาจจะไม่เจอผู้คนก็ได้ ทีนี้ พอไปไปมามาปุ๊บเหมือนไปเจอลูกพี่ลูกน้องอะไรเงี้ยเหมือนไปเจอพี่น้องร่วมสาบาน ก็เลย เหมือนคุยกันสักพัก ไอ้นั่นไอ้ลูกพี่ลูกน้องอ่ะไอ้พี่น้องร่วมสาบานเลยอ่ะ ก็เลยหยิบอยู่เฉยก็ไปหยิบลูกดอกลูกดอกอาบยาพิษอ่ะมาพ่นใส่ ครั้งเดียวเลย ครั้งเดียวเลย กวนอูไม่หลบด้วย ยืนแบบปัก ไม่หลบด้วย ทำหน้านิ่งๆใส่ แล้วก็บอกว่า ข้าจะหลบได้ไง ก็เจ้าเป็นพี่น้องร่วมสาบานอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วกวนอูก็เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วอยู่เฉยก็ฟัน ฟันแบบปั๊บ แล้วไอ้นั่นก็ไม่หลบ ไอ้นั่นก็ไม่หลบเหมือนกัน ไอ้นั่นก็พูดสเต็ปเดิมเลย ข้าจะหลบได้ไงว่าข้าก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเจ้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้นั่นตาย ไอ้นั่นแบบโดนฟันครั้งเดียวตาย แล้วก็ไปเรียกคน เหมือนไปเรียกหรือว่าพวกนั้นมันเข้ามาเองอะ แต่เข้ามา 20-30 กว่าคนอะ อาวุธพร้อมเลย แต่ละคนอะ โล่ฝั่งซ้าย ดาบ พวกดาบ พวกหอกอะไรฝั่งขวา แบบเราเข้ามา 20-30 กว่าคนอะ รุมกวนอูกับผู้หญิงอีกคนนึงอะ รุมแบบ รุมอะ รุมอยู่ตรงกลางอะ กวนอูโคตรเก่งอะ ฟับปั๊บปั๊บ ฟันโล่แหลก ฟันมั่วไปหมด ฟันแบบ ฟันแหลกเลย ฟันแหลกลาญอะ ปั๊บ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  ทีนี้พอฟันแหลกลาญแล้วใช่ปะ แล้วก็แบบสู้สู้ไปสู้มา กวนอูฟันแหลกลาญเลย ขึ้นไปย้ายที่นู่นนี่นั่น พาผู้หญิงไปซ่อน พาผู้หญิงไปซ่อนตัว ผู้หญิงก็ไปหลบ ก็สู้กัน ทีนี้จังหวะพีคอะ เริ่มมา ลูกดอกอาบยาพิษที่เคยโดนปักอะ จำได้ปะ เริ่มออกฤทธิ์ละ ตาเริ่มมัวละ แต่ตาเริ่มมัวนะ แต่รู้ว่ามีคนฟันตรงไหนบ้าง ก็กันได้หมด แต่ก็โดนตอบสนองบ้าง แบบโดนถีบ โดนอะไรอะ โดนถีบ โดนอะไรบ้าง โดนแทง แล้วก็เลือดเริ่มออกปากละ เลือดเริ่ม ร่างกายเริ่มไม่ไหว ทีนี้ก็สู้พากันตกลงน้ำกัน ตกลงน้ำ กวนอูก็ตกลงน้ำปั๊บ สู้กันในน้ำอีก โผล่ขึ้นมา กวนอูเหมือนจะชนะละ แล้วก็มีคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาฟันกวนอู ปั๊บ ฟันหลังเลย ฟันที่กลางหลังอะ ฟันกลางหลัง เป็นบาดแผลกลางหลังอะ แล้วก็กวนอูก็เหมือนแบบไม่มีแรงละ หลบสลบไป แล้วก็ไอ้นั่นก็โผล่มาปุ๊บ จะฆ่าต่อ แล้วก็บอก แล้วก็พูดอะไรสักอย่าง ข้าจะแก้แค้นให้นู่นนี่นั่นของเจ้า ของข้าอะไรสักอย่าง แล้วเหมือนกวนอูมันก็เริ่มไม่ไหวละ มันก็เลยพูดว่า ข้าจะฆ่าข้าก็ได้ แต่ปล่อยนางไป อะไรเงี้ย เหมือนต้องการแค่ปกป้องผู้หญิง แต่ก็จะให้ฆ่าตัวเอง แล้วก็เหมือนไอ้นั่นก็จะฆ่าละ แล้วก็ผู้หญิงมา ผู้หญิงมาตัวเปิดเลยผู้หญิงอะ เอาดาบแทงปั๊บ ไอ้นั่นตาย ไอ้นั่นตาย แล้วก็กวนอูก็ไม่ไหว สลบลงน้ำไป แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็เหมือนแบบฝันหรือเจอเรื่องอะไรหลายๆ อย่าง ฝันถึงอดีต ฝันถึงอดีตหลายๆ อย่างเลย ฝันแบบ โอเคครับ เมื่อกี้เกิดเหตุข้อผิดพลาดนิดหน่อยเกี่ยวกับแบตเตอรี่ เมื่อกี้แบตหมด น่าจะเห็นผมย้ายที่มาตรงนี้ละ เราต่อจากเมื่อกี้ แล้วต่อจากเมื่อกี้คือ พอหลังจากที่เขาหลับ พอหลังจากที่เขาหลับใช่ไหมครับ เขาก็เหมือนแบบวางแผนที่จะทิ้งผู้หญิงไว้กลางทางเลยทิ้งผู้หญิง ทิ้งผู้หญิงแล้วก็ฝากความหวังไว้กับ ผู้เฒ่าสักคนหนึ่งแหละฝากความหวังไว้กับเขา ว่าแบบให้เขาไปส่งให้ถึงเล่าปี่ให้ได้นะอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็แยกตัวออกไปขี่ม้าสีน้ำตาลแยกตัวออกไป กลับพอแยกไปถึงปุ๊บไอหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านไอเหมือนในคนเนี้ยมันทรยศอ่ะมันทรยศเพื่อหากินอ่ะ นั่นแหละมันทรยศคนเพื่อหากินทีนี้พอเขาเริ่ม พอเขาไปถึงปุ๊บเหมือนเขาก็ไปเคลียร์อะไรสักอย่างเขาก็คุยกันนู่นนี่นั่นสักพักปิดประตู เราก็ไม่เห็นละว่าใครทำอะไรบ้าง เหมือนปิดประตูตีแมวอ่ะก็ลุมกวนอูกัน20-30 กว่าคนอ่ะลุมกันอีกอะขยันลุมยังเลยกวนอูเนี่ย แล้วก็เปิดประตูมาอีกทีคือทุกคนตายกวนอูรอดเลือดนี่สาดเต็มกระเด็นอะเต็มกระเด็นแบบเต็มเลยอะ แล้วก็มาถึง พอฆ่าพวกอันนี้เสร็จแล้วก็ได้มาเจอกับนางเอกเหมือนได้มาเจอกับนางเอกอีกครั้ง นางเอกตามหาเจอได้ไงก็ไม่รู้แต่อยู่เฉยก็ได้มาเจอกับนางเอกอีกรอบ แล้วนางเอกก็เหมือน รู้ว่าไอ้กวนอูอะรู้สึกยังไง รู้ว่ากวนอูรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกถึงความรักอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่า จะไปคุยกับพี่เล่าปี่ให้ว่าจะขอว่าเป็นแฟนกับกวนอูจะไม่แต่งงานกับ จะไม่แต่งงานกับ เล่าปี่อะไรอย่างนี้แล้วกวนอูก็ไม่ยอมกวนอูไม่ยอมเลยแบบตัดขาดไม่ยอมเลย แล้วทีนี้เขาก็เดินหนีจากนางเอก นางเอกก็เอามีดอะ มาจี้คอตัวเองอะแล้วก็พูดว่า ถ้าแค่ไม่ยอมถ้าไม่ใช่ถ้าเจ้าไม่ยอมเจ้า ข้าจะฆ่าอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วกวนอูก็ไปแย่งมีดออกมาพวกโจโฉก็เหมือนอยู่แถวนั้นด้วยพวกโจโฉอยู่แถวนั้นเหมือนกันเลย แล้วก็มากันนู่นเนี่ยมากันเยอะเลยแล้วก็พวกโจโฉก็ถูกลอบยิงโดยธนูอะ กราดยิงเลยทั้งโจโฉทั้งอะไรอะเฮ้ยแต่ไม่ได้กราดยิงโจโฉกราดยิงกวนอูก่อน แล้วก็เคลียร์ปัญหานู่นนี่นั่นปั๊บ ก็ไม่ได้มีอะไรมากใจความสำคัญไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้แต่ใจความสำคัญอยู่ใน อีก20 ปีข้างหน้าแบบตัดไปเลยตัดภาพไป20 ปีข้างหน้าเลยมีคนแบบเหมือนตามล่ากวนอู พอตามล่ากวนอูปุ๊บ ก็ตัดหัวกวนอูแล้วก็ส่งไปให้โจโฉ แบบตัดหัว ถ้าย้อนกลับไปคลิปอันแรกอะที่ผมเล่าบอกว่ามันจะมีหัวคนอะ นั่นแหละเว้ย หัวกวนอู คิดเอา แล้วเอาหัวกวนอูส่งไปให้ อันนี้ก็ทำพิธีทำนู่นนี่นั่นกันไปก็จบ จบเรื่อง ก็ไม่ได้มีอะไรนอกจากตัดหัวกวนอู ตัดหัวกวนอูได้เสร็จปุ๊บก็จบ แต่ไม่รู้ว่าใครฆ่า จำไม่ได้ จำชื่อไม่ได้ว่าใครเป็นคนฆ่า แต่ก็ตาย กวนอูตาย ตอนจบคือกวนอูตาย ลุ้นตั้งนาน โอ้โห เก่งตั้งเยอะแยะ สู้กันกับทหาร 100 กว่าคนมาแล้วมั้งน่ะ เก่งเกิน มาตายเพราะใครก็ไม่รู้ สปอยคลิปวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ